มาจากพัดเปียนสองครั้งที่ ห้าสิบแปด วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดคมสันสุดแก้วหนึ่งสามห้า วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดเป็นวันที่ห้าสิบแปดข้าพเจ้าในคมสันสุดแก้วขอเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและบทต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลเลสวตตาคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชตาสุนันตุสังฆโมกทังสเกกามิจารุเปสิรสิคลาสเตจันทะเขวมณีทีเปรัตเถจคามิจะตารุวนาคาเหเนเคหาวัตถุมิหิเกเตภุมาจายันตุเทวาชรัฐะลวิสเมยขะคณภานาคาติฐานตาสนิเกยังมุนิวราวจรังสัทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอยัมมทันตาธรรมสวนกาโลอยัมมทันตาธรรมสวนกาโลอยัมมทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะสติเมตุตปทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะสติเมตุตปทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิเตนะสัจจวัชเชนะสติเมตุตปทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหติกปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจามติหิภิกขุสัตติหิสัพเพวะอรหันติหิทัสสะหิจโลกาตุ ตุหิเทวตายิภุเยนะสนิปติตาหติภควันตังสัสนยภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตระโหติอยังโขภควาสกิสุวิหารติกปิวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจามติหิภิกขุสัตติหิสัพเพวะอรหันติหิทัสสะหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหติภควันตังสัสนยภิกขุสังฆจะยานุนะมยมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยมะอุปสังกัมมิตวะภควโตสนิเกปจิกาถาปเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพะละวะปุริโสสัมมาชิตังวะปังปัสสารยะปัสสาริตังวะปังปัสสัมมินชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุ ระโตปะตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกมันตังอถังสุเอกมันตังติตาโขเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปติมาสมโยปวนัสมิงเทวกยาสมาคตาอัคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะอปราชิตาสังกติอัตโขอปราเรวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิรัตระภิกขุสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิฆาหิตวาอินทรียนิรคันติปนิตาติ อนาขวปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังกถังอภติเจตวะกิลังคิตวะปริคังอินทกิลังโอหาจามะไม่ชาเตยรันติสุปทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนัคติอนาขวปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังกถังอภติ ยิเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตคามิสันติอัปปายภูมิปหายะมนุสังเตหังเทวกยังปุริปุริสติติอนาโขภควาภิกขุอมเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัมปิภวันตานังเอตปรมายวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเตยทปิ มหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอัต นาคตัมมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัมปิภวันตานังเอตปรมายวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทปิมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมัสมนสิกโรธะภาสิสมิติเอวมเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจัตสุตุงภควาเอตดาวจะ สิโลกัมมานุกัสสมิยถาภูมาตสติตาเยสิตาคิลิกพลังปหิตตาสมหิตปุถุเสียวสลินาโลมหังสาพิสัมมโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวนิกปิลวัฏเวตโตมดีสัทธาสาวเกสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปามกะลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตโรหยานังอนุมนุสานัมทัสนังอเปเกสตามัทกุงสหัสังอัฏฐสลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทสงอเปเกนันตมัทกุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจาสัพพังอภินยะวะวะคิตวานจุกุมาตโตมดีสัทธาสาวเกสนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังกิตยิสมิคิระหิอนุปูปโสทัตตาสาสาวายขาภุมาคปิลวัฏวะอิทิมโตชุติมโตวนวโตยสสิโนพุทธมนาภิกมุภิกนังสมิติงวนังชะตาหัสสาเหมวตายขานาตวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนวโตยสสิโน มุทธมนาอภิยวงภิกนังสมิติงวนังสตาคิลาติสหัสสายขานาตาวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนวโตยสสิโนมุทธมนาภิกมุภิกนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสาสายขานาตาวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนวโตยสสิโนมุทธมนาอภิกมุภิกนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนวโตยสสิโน มุทธมนาอภิกมุภิกนังสมิติงวนังกุมพโรราชัยโกวิปลัสสานิเวสนังปิญโยนังสตาสาสังยขานังปุยิรุปาสติกุมพโรราชัยโกสปะคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตาระถูปสาติคณมนังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธปิตาสาภวนนามามะพละนิทิมโตชุติมตวันนวตยสัตติโน มุทธมนาอภิกมุงพื้นังสัมปติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพนานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธปิตาสาภภวนนามามะพลา อิทิมโตชุติมโตวันโนโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงพินังสมิติวนังปชิมมันจาทิสังเอทิสังราชาวิรูปโกปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสะภาวโนนามามพลา อิทิมโตชุติมโตวันโนโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงพินังสมิติวนังอุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตสะภาวโนนามามพลาอิทิมโตชุติมโตวันโนโตยสัสสิโนมัทมนาภิกขมุงพินังสมิติวนัง ภูริมาทิสังรัตตะระโถทักขิเนนะวิรุณโกปชิมินะวิรูปโขกุเวโรตลังทิสังจตาโรเตมหาราชาสมันตาจโตริสาทัตละมนาอัตสุวนิกปิลวัฏเว เตสังมยวิโนทาสาคุวัญจนิกาสถามายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจวิภูโตสหจันทันโนกามสิทโถจะกิโนคันทุนิคันทุจัปปนาทุอุปามโยจะเทวตุโตจะมตลิจิตาเสโนจะคันธโพนะโลราชาชโนสโภ อาคูมันจติโกเจวติมพรุสิยวัจสาเอเตยันเนจาราชาโนคณภาสหราชุภิโมทมนาอภิกมุงภิกุนังสิมติโกนังอัตคุณปสานาคาเวสาลาสหสัจกกรรมรัตลาคูปยคาสหายตปิยมุนาทตารัถาจะอาคูนาคายตเสโนเอดาวโนมหานโคสุปกาสมิติโกนังเยนาคานาคาราเจสหสาหรติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูวิหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปนโตขิมมกาสิพุทโธสันหหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปนาสรณมกังตุพุทธังชิตาวชิระหัตถินะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสสิติทิมโตเยสสิโนกลกัญจามหาปิสมาอสุราธิธานะเวขสาวิปาจิติสุจิติจัปปะหะโทนมุจิสหสตัญจปริปุตนังสพเพเวโรจนามกาสนัยตวาพริงเสนังราหุพัทมุปะขมุงสมัยโยธานิพนันติภิกขุนังสมิติกนัง อปจจะเทวปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงนาวรุณาเทวสมโมจยสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคุเทวายสโนทัสเสเตทัสถากายาสเปนานัตเวโน อิทิมโตชุติมโตวันนโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติกนังเวนดูจะเทวาสาลีจะอาสมาจุทเวมาจันทุปนิสาเทวาจันทมุคูปรกิตาสเลสุปนิสาเทวาสยามคูปรกิตานักตนิปรกิตวาอาคูมันทวลาหกาโวสุนังวัสโวเตโถสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสถากายาสเปนานัตเวโน อิทิมโตชุติมโตวันนโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติกนังอัตคูสาภูเทวาจรมกิสการิวะอาริธกาจโรชาจะอุมาปุพานิพัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิลาอาคูอาคูวัสวเนติโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนันนันตวนิโน อิทิมโตชุติมโตวันนวโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติกนัง สมนามาอัตมนามนุสามนุสุตตมาขัดขีดาปรุสิกาอาคูมนุปรุสิกาอาถาคุระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะคามหาปะคาอาคุเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสพเพนันนันตวนิโนอันทิมอิทิมโตชิติมโตนะโตยสัสสิโนมัทมนามภิกมุงภิกนังสมิติกนังทุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปามุขะอาคูเทววิจักนาตถามตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนทยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตสัทธากายาสพเพนันตวิโนนะ อาอิทิมโตชิติมโตวนาวโตยิสโนมัทธมนังภิกขมุงพินังสมติวนังเขมยาตุตายามา กตกาจายสโนสมิตกาลมัสสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอากุอัฏฐปริมิตาทัตเตเตสทากายาสพพีนานาตเวโนอิทิมโตชิติมโตนาวโตยิสโนมัทธมนังภิกขมุงพินังสมติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพพีนานาตวันโนนามันเวนะอคันจุงเยจันเย สดิสาสหปวุทชาติมัคคิลังโอคตินมนาสวังทักเขมุขตรังนาคังเกนังวัติตาดิตังสุพรามาปรมโตจักปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมโรติโสจัสุปคาสิมติวนังสาสพรามโลกนังมาหพรมาพิติทติ อุปปโนชิติมโตพิสมากโยยสเสโตทัสเสทอิสลาอาคูปจิกาวัสวัติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหริโตปริวารโตเจเตจะสปีไม่เตสินเตเวสพามเกมรัสเสนาภิกมิปัสสกนาสามนิยังเอทคานาถมัน ทัถาอาเคนะพนมตุโวสามันตาปริวาริธามาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามาสโนกันหาสินังอภิสยิปนินาตละมาจาสลังกตวานเวระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุวัฏปัจจุทาวติ สังกุโทสยังวเสตัญญาสพังอภิญญายาวะวะกิตวันจักุมาตตมนิสัทธาสาวเกสนเต มาลเสนาภิกันตติเวชานาถาภิกโว แต่จะอัตตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเว ตาดาเคหิปะกมงในสังลมมันปินชยงสัพเพวิหิตังสังคามาพยติตายสโนโมทันติสังพุเตหิ สาวกาเตชเนสุตติ เตจะอัตตปะมะกรุงเอ้ยบทที่แปดบทสวดธรรมจักรปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพระนสยังวิหารติอิสิปตเนมิคาเยนตตระโคภควาปัญจวัคคีย์ภิกขุมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพายโยจยัง กเมสุกามัสสุขาริกานุโยโคหิโนโคมเจโกนโยนัสสนิโตโยจยังอัตตกลิมัฏฐานุโคทุกนโยนัสสนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกุเนยนะกรณี ปสมยะภิญญายะสัมโพธิยะนิพพานายะสังวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกุเนยนะกรณีปสมยะอภิญญายะสัมโพธิยะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริยวัฏฐังคโกมะเขือเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกุเนนะกรณีอุปสมยะอภิญญายะสัมโพธิยะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขมนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขะโทมานะสุปายาสปิทุกขาอปีหิสัมปโยโคทุกขปีหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังลปติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปุโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตตาพินันนีเสยติทังกัมมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตสายวัตัณหายะเสสะเวราคานิโรโธจักขุปติเนสโคมุติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรทคามินิคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยวัฏฐังโกมะเคเสยจังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังโคเออิทังดุขังนิสจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติโลโกอุทปติตังโขเวทังดุขังนิสจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขเวทังดุขังนิสจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติอิทังดุขสมุทัยโยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติโลโกอุทปติตังโขเวทังดุขสมุทัยโยสัจจังปาหาตมติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขเวทังดุขสมุทัยโย อริสัจจังมีนติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติโลโกอุทปติอิทังทุกขานิโรธคะนิโรโทอริสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขเวทังทุกขานิโรโทอริสัจจังสัจจิกตัน กตปันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขเวทังทุกขานิโรโทอริสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติ ตังโขไม่ทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจังปาเวตมติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อเดอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติโลโกอุทปติตังโขไม่ทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปตินังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติโลโกอุทปติ ยาวะกิวันจะเมภิกขเวอิมิสุจตุสุอริสัจเจตุเอวริเอวันติปริวตังนวัฏสักรังยถาพุตังญาณทัสนังนาสุวิสุตังโหติเนวตาวังภิกขเวตเทวเกโลเกสมาลเกสพามเกสมณพามยาปชายะเสวมุสายนุตลังสัมมาสัมพุทธิงพิสัมมุปปัญญาสิงหโตจักโขเมภิกขเวอิมิสุจตุสุอริสัจเจสุเอวันติปริวตังนวัฏสักรังยถาพุตังญาณทัสนังสุวิสุตังโหติอาหังภิกขเว ทเทวเกโลเกสมัคเกสพามเกสมณพามยาปชายะเสมนุสายนุตลังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณจัปปนะเมทัสนังอุทปติอกุปปเมวิมุตติอายมติมาชาตินัตถิดานิปุณพโวติธัมโมจะ ภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปนะเวยกรันสมิงพัญญามณีอายสมตุกันยโกนัญญาสาวิริชังวิตมะลังธรรมจักขุงอุทปติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมมาตังนิโรธธรรมติปวัติเตจะภควตาธรรมะจเกภุมาเทวาสัตมนุสาวิสังเอตัมภควตาพนาสิยังอิสิปเนมิคสเยนุตลังธรรมจักกังปฏิวัติยังเอปติตังอปฏิวัติยังสมณีนะวะพรหมณีนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพรหมนาวะเกนะจิวะโลกสมิติ อุปมานังเทวานังสัทธังสัตตุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตมนุสาวิสงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตมนุสาวิสงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมนุสาวิสงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตมนุสาวิสงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานตีเทวาสัตมนุสาวิสงนิมมานตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรันนิมิตาวะสวัตตีเทวาสัตมนุสาวิสุงปรันนิมิตาวะสัตวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัตมนุสาวิสุงเอตัมภควตาพระนาสยังอิติปตนิมิคารีนุตรังธรรมจักรมวติตังอปริวริยังสัมเนนะวะพรามเนนะวะเทเวนะ วามาเรนะวะพรัมนาวะกินจิโอโลกตมิติอิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมโลกาอัสโทอภุคคันเจยัญจะทัสสะสีโลกาธาตุสังกปิสัพพะกัปปิสัพพะเวทิอปามโนจะโอละโลโอปโสโลเกปโตโรโหติอติกเมวะเทวนังเทวนุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทานิสีอัญญาสิวัตโพโกนัญโยอัญญาสิวัตโพโกนัญโยติอิติหังอายสัมปโตโกนัญญสะอัญญาโกนัญโยเตวานามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมมโนสุกโตโลโกวิทูนุตโรปริสธรรมสารทิทัสสาเทตถาเทวมนุสานังพุทโธภควติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกาลิโกเอปัสสโกปนยิโกปัจจตังเวทิโพวิโยติบทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติอิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุกละเอสภควโตสาวกสังโฆอานุยุปานุโยทักขินโยอัญชลีกัลโยนุตรังบุญญาเขตังโลกสาติ บทที่สิบสองสกตวาสกตวาพุทธนังอุตสังตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเชนะโสตินานัสตุปทวาสเพทุขาวุปสมนุเตสกตวาสัทธรรมรัตนังสัจจังตมังวรังปริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสตุปทวาสเพพยาวุปสมนุเตสกตวาสังรัตนังสัจจังตมังวรังอนุยังปนยังสังกตเชนะโสตินานัสตุปทวาสเพโรคาวุปสมนุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังสตุจัสสะภะสจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกราลโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิสิตามหิหังมัทเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมหิหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตมหิหังโอเรสัพพคุณากโรหัตเย เมอนุรุทโธสารีโปโตจะทักขิเนโกนัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหิหังอาสุอนาถาลาลากสโปจมหานโมอุปาสุงวามะโสระเก กิตโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสามโนโสปิโตมณิปุงคโวกุมาลกัสสโปเถโรเมติจิตตะวาทโกโสมหิหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิกุณากโลปโนงคลีมโนจะอุปารินันสสิวลี เทราปัญจอิเมชตานาราเตติลกามมะเสสติมาเรราชิวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมาเรราชิตาวันโตชิโนวสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันนิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกัง ทัชกังปัจจโตอาสิวเมงคุลิมาลกังคณโมสละ โมระปริตัญจะอาตนาติยสุตกังอากาเสชนะนังอาเสเสสะปะกะละสันติตาชินานาวรสังยุตตาสตตปะกะละลังกตาวตาปิตาทิสัญญาตาภะเหรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะตยสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัจจรมัชมิหิวหาตังมหิตะเลสทาปะเรนตุมังสพเพเตมหาปริสสาสภา อิเจวัมโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตลายุสัทธรรมานุภาวปริโตจารามิเชนะปัญจเรติ บทที่สี่บทสวดปาหุมากาปาหุสหัสสะปามินิบทสาวันรังสีเมขลังทิตโคเสนมาลัง ธนาริธรรมวิธินาชิตวามนิโรตันเตยสาวเตชมังคลานิมาลาติเลกะมาพิชุชิตาสัพพะติงโคลัมปนาปนาละวะกะมัคคทะขมะทัทยะขังคติสุทันตาวิธินาชิตวามนิโรตันเตยสาวเตชมังคลานินาลากิลิงกชวรังอิตอติมัตถุตังทาวกิจักกะมัสนิวะสุธานุนันตังเมตัมปุสิกาวิธินาชิตวามนิโรตันเตยสาวเตชมังคลานิอุคิตากากามาหิตัตถะสุธานุตังทาวันติโยชปนะ ชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามนินโทตันติยสาภุโตเตชมังคลานิกตวนะกัตถะมุทนังอิวะเคปนิยาจินยายะทุทัวจนังชนะ กายมัชเชตันเตนะโสมวิธินาชิตวามนินโทตันติยสาภุโตเตชมังคลานิ ทจังวิหายมติสัจจกวาทกิตงวาทปิโลปิตามนังอาติอันทุตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามนินโทตันเตยสาภุเตชมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิภูทังมหิทิงปุเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันตุอิทิปะเทสวิธิทาวิธินาชิตวามนินโทตันเตสาภุเตชมังคลานิทุกาหาทิฏฐิพุชเคนะตุทัตหะทังพระมังวิสุทธิชุติมิทภกาพิธานังยานาคตินะวิธิ นาชิตวามนินโทตันเตชะสาภวตุเตชมังคลานิอิตาปิพุทธชมะ ชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทิทะเนสรเตมตันทีอิตวานันเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายะสปปปานินังปุเรตวะปรมิสัพพาปโต สัมโพนิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชินะหุตุเตชยมังคลัง เชยันโตพริยามุริสกยนังนันทิวัฒโนเอวัง ตวังวิชโยหิชยสุชยมังคะเลอัปปะ ราชิตาปลังเกสีสีปฏิวิโปคะเลอภิสิเกสัพพพุทธานังอาคปโตปมุทติสุนัขตังสมังคลังสุปปะตังตุหติตังสุขโนสุมุโตจัสุยิถังพระมัจจริสุปทักขินังกายกัมมังวจีกัมมังปทักขินังมันทักขินังมโนกัมมังมณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตติปทักขิเนโหตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตโพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตโพตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคถายาเทวตาสติวิหารวาทินีถูเปคะเลปฏิคะเลติหิงติหิงตาธรรมะทาเนนะพวันตุปิชิตาสุติงกโรเตชะวิหารคันเตเลเถราจมัชชานาวกาจสาภิกุสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาวุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทอุปปติกานิยานิกาธรรมวรังปฏิจเตตัพเพปิทุกขสากลนตุสังขยังทัตตุจิลังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆหุตุสมัคควะหาทายะจะหิตายะจะอาเหรคตุสัตโมสัพเพปิธรรมาจริโนวุทิงสัมปปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสนาหุตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนธรรมทานังปวิชันโตกะเลเทวปัสตุวุธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจิจะอาตาชังนิจังรักขันติปุตตกังสัต ปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขตุสัพพทา บทที่สิบหก เอบทที่สิบหกเทวตาอุโยชนาคาถาทุกขปตาชนิทุกขาพยาปตาชนิพยาสุขปตาชนิสุกังโหตุเต โหตุสัพเพปิปนิโนเอตวตาจามิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสิลังรักขันตุสัพพทาภาวนา พิรตาโหนตุขจตุเทวตาคตาบทที่สิบเจ็ดสมังคลคาถาโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนะตรังโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนะตรังโหตุสัพพังสมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนะตรัง สัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตนะรักปณิมิตโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตนะรักปณิมิตโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตนะรักปณิมิตโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตนะรักปณิมิตโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนัน อรหันตานันจเตชินะรักขังมันนมิสัพโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตชินะรักขังมันนมิสัพโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตชินะรักขังมันนมิสัพโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตนะรักขังมันนมิสัพโสสัพเพพุทธาปตาปัจเจกนันใจยังมันตนันจเตนะรักขังมันนมิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้ครูแปรตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ